คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast วันศุกร์แล้วนะครับคุณผู้ฟัง ไม่ทันไรเราก็เดินทางมาด้วยกันเกือบครึ่งปีแล้วนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยพอดีเลยครับ ถ้าสมมุติว่าเฉลี่ยรวมกัน อี พี ละสามนาที จนถึงตอนนี้ผู้ฟังก็ได้ฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนไปแล้วกว่าสามร้อยนาที หรือก็คือประมาณห้าชั่วโมงเชียวนะครับ โอ้โห ฟังกันไปได้ยังไงเยอะขนาดนี้ เบื่อกันบ้างไหมครับ แต่ถึงอย่างนั้นผมดีใจมากๆ และก็ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านมากเลยนะครับ ที่ติดตามรายการนี้มาตลอด ถ้าผู้ฟังมีอะไรที่อยากติชมรายการนี้ หรืออยากเห็นอะไรในรายการนี้เกิดขึ้น สามารถพิมพ์บอกในช่องใต้คอมเมนต์ได้ หรือจะ inbox เข้ามาทางเพจ CGNthai ได้เลยนะครับ ผมตามอ่านอยู่ทุกคอมเมนต์ทุกข้อความเลยนะครับ ในคืนนี้ก็เช่นเคยนะครับ เรามาใคร่ครวญพระคัมภีร์ด้วยกันสักข้อนะครับ วันนี้มาจากพระธรรมยอห์นบทที่สิบสี่ข้อที่หกครับ บอกว่า พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา อีกครั้งนะครับ พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นทางนั้น เป็นความจริง และเป็นชีวิต ไม่มีใครมาถึงพระบิดาได้นอกจากจะมาทางเรา ผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นผู้เชื่อใหม่ หรือเป็นผู้เชื่อมานานแล้ว ก็ต้องเคยได้ยินผ่านหูหรืออ่านผ่านตามาแน่นอนครับ เพราะมนุษย์ทำบาป ความสัมพันธ์กับพระเจ้าจึงสิ้นสุดลง เราจึงหลงทางและถูกครอบงำด้วยอำนาจแห่งบาปและความตาย และยิ่งเราไม่สามารถทำตามธรรมบัญญัติของพระเจ้าได้ ก็ยิ่งทำให้เราต้องดิ้นรนหาทางออกด้วยตัวเอง ซึ่งแน่นอนว่าก็จะล้มเหลว เพราะอะไรเหรอครับ ก็เพราะว่าไม่มีมนุษย์สักคนเดียวทำดีได้ตลอดทั้งชีวิต และไม่เคยทำในสิ่งที่ไม่ดีเลย เราทุกคนเคยทำพลาดครับ แต่เพราะพระองค์รักเรามาก พระองค์จึงส่งพระเยซูลงมาตายเพื่อไถ่บาปของเรา ทำให้เราไม่ต้องถูกลงโทษเพราะการกระทำผิดของเรา เพราะพระเยซูได้ตายแทนเราไงครับ พระเยซูจึงเป็นหนทางเดียวที่จะพาเรากลับสู่ความสัมพันธ์กับพระเจ้าได้ ทรงเป็นความจริงเพียงหนึ่งเดียวที่ปลดปล่อยเราจากอำนาจแห่งบาปและความตาย และประทานชีวิตนิรันดร์แก่เรา เราไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาการช่วยเหลือจากที่อื่นใด หรืออำนาจใดอีกต่อไป ที่จะมอบชีวิตที่มีอิสระเสรีอันแท้จริงให้กับเราได้ เพราะพระเยซูทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต และเราสามารถกลับคืนสู่พระบิดาได้ โดยทางพระเยซูเท่านั้นนะครับ หวังว่าพระธรรมในคืนนี้จะเป็นเรื่องราวความจริงที่ช่วยหนุนจิตชูใจผู้ฟังได้ และจะทำให้ผู้ฟังมั่นใจได้แน่นอนนะครับ ว่าโดยทางพระองค์เท่านั้นที่คุณผู้ฟังจะสามารถกลับคืนสู่อ้อมกอดของพระบิดาได้ครับ และถ้าผู้ฟังได้รับกำลังใจแล้ว ก็อย่าลืมส่งต่อเรื่องราวดีๆก่อนนอนที่เป็นความจริงนี้ให้เพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ งั้นเรามาอธิษฐานก่อนนอนด้วยกันนะครับ พระเจ้าครับ เราขอบพระคุณพระองค์ที่ได้ทรงยอมสละพระบุตรของพระองค์ เพื่อช่วยเราให้รอดพ้นจากการพิพากษา และจะได้กลับสู่อ้อมแขนของพระบิดาอีกครั้ง เราเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นทางเดียวเท่านั้นที่ช่วยเราได้ พระองค์ทรงเป็นความจริงที่ปลดปล่อยเราจากอำนาจแห่งบาปและความตาย และทรงพระชนอยู่แน่ยังไง พระองค์ก็ทรงเป็นชีวิตและลมหายใจของเราเช่นนั้น เราขอเชื่อและวางใจในพระสัญญาอันมั่นคงของพระองค์ อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ทั้งสิ้นในพระนามพระเยซู อาเมน แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ